วันนี้มาผัดฉ่าค่ะ เอ่อผัดฉ่าหมู มารับชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาผัดฉ่า เดี๋ยว เอาน้ำมันก่อน ผัดฉ่ามีหมูอยู่หน่อยนึงก็เลย จะผัดฉ่า กระเทียมเจียวกระเทียมหน่อย มีหมูอยู่ถ้วยนึงเนี่ย ต้มไว้รวนไว้ตั้งเมื่อคืนให้มันเปื่อย มันเป็นขาหมูที่เขาหั่นเนื้อแดงออกไว้ ติดหนังมั่งอะไรบ้าง อันนี้เป็นกระชาย อันนี้พริกหยวกพริกแดงแล้วก็ใบมะกรูดกับ พริกไทย รวมไปเลยใส่ ผัดทีเดียวไปเลยเพราะว่าหมูสุกแล้วไง คงจะใส่น้ำหน่อยหนึ่ง น้ำแห้งไปหน่อย ใส่ชูรสสักช้อนหนึ่ง น้ำชา ใส่รสดีหน่อย ใส่น้ำมันหอย ทีนี้ก็จะใส่น้ำตาลหน่อย ใส่สักช้อนโต๊ะเดียว แล้วแต่ใครไม่กินอะไรก็ไม่ต้องใส่ ใครกินเค็มๆก็ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล แต่ย่ากินหวานหน่อยไง สามรสนั่นแหละเค็มหวาน คงไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วเพราะว่ารสดีกับ กับน้ำมันหอยเขาจะเค็มอยู่แล้วไง ย่ามีขิงอยู่ก็น่าจะใส่ขิงหน่อย ให้มันหอม มีอะไรก็ใส่ใส่ไป เพราะว่า มัน ย่าซื้อมาหลายวันนะขิง มีขิงอะใส่ขิงไปหน่อย กระชายมันน้อยไปหน่อย แต่มีขิงแล้วไม่เป็นไร แต่มันไม่มีพริกขี้หนูตำอะ พริกหมดอ่ะ มีพริกอยู่แค่นี้เอง มีเท่าไหร่ก็ใส่แค่นั้นแหละ เพราะว่าของมันหมดตู้เย็น พริกขี้หนูเดี๋ยวต้อง ต้องซื้อติดตู้เย็นแล้วนะ หมดแล้ว ที่ตำไว้มันหมดไง เดี๋ยวผัดให้พริกสุกหน่อย ให้เครื่องหอมอีกหน่อย จริงก็จะต้องมีพริกขี้หนูใส่ กินมันอย่างเงี้ยแหละ มันไม่ครบเครื่องอะ อยากไกลตลาดขี้เกียจนั่งรถออกจากบ้านเลย มีของพริกอยู่แค่นี้ พริกขี้หนูมันหมดไง แต่พริก พริกหยวกพริกแดงนี่คงจะเผ็ดแล้วล่ะ เดี๋ยวช้อนชิมหน่อยก่อน ชิมรสชาติเป็นไง อืมใช้ได้แล้ว ไม่เค็มแล้ว กำลังดี ผัดให้เครื่องเข้าอีกหน่อย ก็สุกแล้ว วันนี้ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ ผัดฉ่า สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ